สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลูบคมข่าวนะครับเรากลับมาเจอกันหลังปีใหม่แบบนี้นะฮะแน่นอนทุกๆวันเสาร์เวลา 14 นาฬิกาทางท็อปนิวนะฮะอยู่กับผมจิรัฐวัฒน์ศิริบุตรคุณผู้ชมครับรายการลูบคมข่าวในปีนี้เรายังคงเข้มข้นถึงเรื่องราวที่นำเสนอข่าวที่มันมีคมนะครับแล้วก็บาดความรู้สึกของคุณผู้ชมในหลาย ๆ เรื่องราวนั่นเองนะครับแต่แน่นอนข่าวเหล่านั้นมันจะทื่อลงโดยท่านนี้ครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผ่านพ้นปีใหม่กันไปแต่เรื่องราวความคมของข่าวยังคงเข้มข้นขึ้น
มีข่าวกลุ่มหนึ่งที่เราเองเนี่ย
ครับ ครับ
อยากจะทำให้มันทื่อมานานแล้วแต่ว่า
ฮะ อืม
มันมีเรื่องอื่นที่บาดเราก็เลยไปเล่นข่าวอื่นก่อน
อืมครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
แต่ณวันนี้
ครับ
เห็นทีจะข้ามข่าวนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะฮะ
มันบาดเรามันนานแล้วนะคะ
ครับผมนั่นก็คือเรื่องของเงินเทา
เงินสีเทา
เงินสีเทา มีเงาเงาบางๆหลายเรื่องเลยทีเดียว
เอาอันแรกมาเลย
สลากออนไลน์หรือว่าหวยออนไลน์ในภาษาชาวบ้านพวกเรา
อันนี้เนี่ยก็มันก็คือเรื่องที่เราเองเนี่ยเรียกร้องกัน
ครับ ครับ อ่า
ที่จะให้หวยเนี่ยราคาไม่เกิน80
ครับ
บาท
ใช่ครับ
นะคะ ก็ปรากฏว่า
อืม
เมื่อสืบไปสืบมามันก็เป็นข่าวที่บาดเราตรงที่ว่า
อ่า
คนที่เขาไปเร่ขายเนี่ย
ครับ
เขาซื้อมามันก็เกิน80แล้วเพราะมันเป็นหลายขั้นหลายตอน ครับพี่เข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจฮะ
คือถ้าเกิดคนที่ได้โควต้ามาขายเองคงขายได้แหละนะเพราะซื้อมา 70กว่าบาทนิดๆ
ครับ ใช่ใช่ นิดๆใช่ถูกต้องฮะ
ก็ยังพอกำไรอยู่บ้าง
ครับ
แต่ปรากฏคนพวกที่ได้โควต้ามาไม่ขายเอง
อืม อ๋อ
เอาไปขายต่อ
ไปขายต่อเป็นแบบต่อทอดๆครับ
ทีนี้พอขายต่อคนที่ไม่ได้โควต้าแต่ต้องการอยากจะขายก็ยอมซื้อแพงกว่า 80เขาก็เลยไปขายแพงกว่า 80อันนี้อันที่หนึ่งแล้วนะ
ใช่ อืม อืม อา
อันที่สอง
ครับ
เมื่อมีเลขที่ตามหากัน
เหมือนเลขดังประจำงวดอะไรอย่างงี้
เกจิมรณะดาราเกิดอุบัติเหตุนายกเดินทางพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อา
ก็เป็นเลขตามหากัน
อา
มันก็แพง
ก็เป็นเลขดังก็แพง อา
เสร็จแล้วมันก็จะมีการรวมชุด
ครับ
เพราะคนบางคนก็ไม่อยากได้6
ที่เขาเรียกรวมชุด
ล้านอยากได้30
อา
ล้านนะก็ต้อง5 ใบ10 ใบ
5 ใบ10 ใบอย่างเงี้ย ชุดหนึ่ง
มันก็ต้องมีค่าโสหุ้ยในการรวบรวม
อ๋อไป
มันก็เลยต้องขายใบละ100 ใบละ 110 บาท
ตามหามาอย่างงี้นะ ครับอืม
มันก็เกิดขึ้นแบบนี้
อืม
ทีนี้
ครับ
กองสลากเขาก็แก้ไข
อา
ขายออนไลน์
ใช่ครับ
ราคา80 บาท
80 บาทผ่านแอปเป๋าตังก็ได้อืม
ค่อยๆขยับ จำนวนเท่านี้ล้านใบเท่านี้มันไปเรื่อยๆปรากฏว่า
ใช่ ครับ ครับ
มีเอกชนที่ไม่เกี่ยวข้องกับกองสลากเลย
ครับ
ทำบ้าง
ทำบ้างทำเรื่องนี้ขึ้นมา
แล้วก็ขายแพง
อืม
เพราะอะไร
มีเป็นยังไงบ้างฮะ
เขาไปตะเวนซื้อมาก็คือตะเวนซื้อมามากกว่า80เหมือนกัน
อา
ถูกไหม
ใช่
การที่จะรวบรวมให้ได้14ล้านใบเนี่ย
โอ้มันก็ต้องมากกว่าเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปอย่างที่พี่อีทบอกเมื่อกี้เนี้ยแม่ค้าที่ขายเดินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมันก็เกิน80นะ
ใช่ไงเพราะฉะนั้นนี่เขาไปกว้านมาตามข่าวนะ
เออแล้วนี่พอไปซื้อมาอีก ตามข่าวตามข่าว
บอกเขาซื้อมา 90แล้วเขาขาย 110 เขาก็อ้างว่าเป็นค่าบริการ
สมมุติของ 90 อ๋อ เออ
ก็มีคนเขาเถียงนะ
เออ ว่า
คุณบริการออนไลน์แล้วคนที่เขาเร่ขายนี่ไม่ใช่บริการออฟไลน์เหรอมันก็บริการเหมือนกันนะ
บริการก็เดินบางทีเดินไปถึงโต๊ะที่เรากินข้าวอะไรอย่างงี้
มันก็คือบริการแต่ปรากฏไล่จับเขาอะ
อา ครับอาใช่
แต่ทำไมอันนี้ไม่จับอะ
เออว่ามันกดผ่าน
โอ้มีคนก็ตั้งคำถามหนึ่ง
ออนไลน์อะ ครับ
เงินสดที่ไปซื้อมา14ล้านใบเนี่ยเอามาจากไหน
อ๋อ
ควรจะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินไหม
อา
สองในเมื่อให้ขาย 80แล้วขายเกิน80เนี่ย
เดี๋ยวผม ดูตัวเลขหน่อยสิครับ อืม
โอ้ง่ายๆเอา20คูณ14ล้านมันก็คือ280ล้านต่องวดอ่ะ
โอ้โฮนี่มันเป็นพันล้านเลยนะ
ปีหนึ่งก็เป็นพันๆล้านไง
นี่ถ้าแบบ14ล้านใบ90บาทนี่คือ12,200ล้านเลยนะ
นั่นคือเงินที่ต้องมี
คุณพระมันเยอะมากนะนี่ต่องวดนะเนี่ย
ใช่ไงเขาก็ถามเงินมาจากไหน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แล้วก็กำไรแบบนี้เนี่ยทำไมกองสลากไม่ทำอะไร
อ๋อ
นี่คือข่าวที่บาดเรา
ครับ
แต่ข่าวนี้มันจะทื่อได้เมื่อนายกบอกว่า
อืม ครับ
ให้คนที่เกี่ยวข้องไปจัดการดูแลแล้วรายงานทุก15วัน นี่หนึ่งเท่าแล้วนะ
อ๋อสำหรับเรื่องนี้เลย1เท่า